ครับช่วงนี้อากาศมันเย็นนะฮะ คือถ้าไม่เปิดพัดลมเลยมันก็จะร้อนนิดๆแต่ถ้าเปิดพัดลม นี่เบอร์ต่ำสุดแล้วเบอร์หนึ่ง มันก็ยังกลายเป็นว่ามันหนาวครับมันไม่ใช่เย็นมันหนาวแล้ว แล้วเวลาใช้ไฟ 220 โวลต์นะฮะ กินกระแสอยู่ที่ 0.14 นะฮะ ผมจะลองดู จะเปลี่ยนมาว่าใช้ไฟแค่ 110 นะฮะ ถ้า 110 นี่พัดลมหมุนช้าลงครึ่งหนึ่งนะ กำลังเย็นสบายคือไม่หนาวมาก แล้วก็มันจะกินกระแสดูซิว่ามันเท่าไหร่นะฮะ กินกระแสเหลือแค่ 0.004 นะฮะ ประหยัดไฟได้เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ได้ความเย็นกำลังดี ท่านเอาไปลองดูนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านไม่ได้ว่าเก่งแค่ไหนว่าก็ลองใช้ดูประหยัดไฟได้ครึ่งต่อครึ่งครับสบายดี